ไก่ทอดก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ไก่ทอด ต่อไปสิไปเฮ็ดไอ้น้ำแจ่ว แจ่วบักขาม แจ่วมะขามนะครับ ต่อไปสิเฮ็ดแจ่วมะขาม ไปเฮ็ดแจ่วมะขามกันเลยครับ สูตรเฮ็ดแจ่วน้ำจิ้มมะขามนะครับ นี่ครับ บักขาม ขามเปียกเฮาคั้นแล้วครับ ใส่แล้วครับ ตัวนี้ใส่พริกป่น มักเผ็ดก็ใส่พริกป่นหลายๆ ครับ เผ็ดโพดก็ใส่หลาย กับน้ำตาลเนาะ สิใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่ไปเลย น้ำปลา ใส่น้ำปลานะครับ ใส่แล้วน้ำปลา ใส่น้ำปลา แล้วก็คน บัดนี้บ่ได้ไปคนน้ำร้อนนะครับ นี่ครับ คนให้น้ำตาลมันละลาย บ่ได้ตั้งน้ำร้อน ใส่น้ำอุ่นเอานะครับ น้ำอุ่นใส่ นะครับ น้ำอุ่น ต้องใส่หลายครับ เดี๋ยวจะเป็นน้ำทรงโลง แล้วคนครับ แจ่วมะขามรสแซ่บ เติมด้วยข้าวคั่วนิดน้อย ผู้ใดมักก็ใส่ ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่นะครับ ข้าวคั่วครับ ใส่บ่ต้องใส่หลาย แจ่วมะขามรสแซ่บ คนให้น้ำตาลมันละลาย <coughs> ลองซิมเบิ่ง ใช้ได้ ก็ใส่ต้นหอมผักชีเลยครับ แซ่บละ เลยครับ เดี๋ยวกินข้าวกันครับ ทอดไก่ครับ น้ำจิ้มแจ่วมะขาม กินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ เรียบร้อยครับ ไก่ทอดนำ้จิ่มมะขาม น้ำจิ้มแจ่วมะขามนะครับ ไก่ทอดกับน้ำจิ้มแจ่วมะขาม แซ่บๆครับ